เหี้ย เปิดกล้องด้วย
อีกคนหนึ่งใน TikTok อีกคนหนึ่งในยู เดี๋ยวไปทวิต
ไปไปเปิดกล้อง หวานเจี๊ยบ ตามตัวถูกเลยนะ
จะไปไลฟ์จะไปไลฟ์ในทวิต ไว้เจอไลฟ์สด สองวันติดไม่หลับไม่นอน
บัวจีนเข้ามาด้วยนะ
คลิปไลฟ์สดสองวันติดไม่หลับไม่นอน
เฮ้ยเทนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงแล้ว แล้ว
ไลฟ์สดนะระวังระวังคำพูดด้วยนะเดี๋ยว
เหลือ เหลือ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 พี่เอเทนแล้ว
เดี๋ยวรอพอกูดังเมื่อไหร่ว่ามันจะไอ้นี่เว้ย กลับมาหาขุดคลิปเก่าๆแล้วก็มาแชร์
ว่าอะไร ไรสาระ
นี่มันยัง delay อยู่ปะวะเฮ้ยมันยังกระตุกอยู่ปะ
เออมันมันโฟกัสหน้ามึงอยู่เลยอยู่ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่นั่นอ่ะ
เดี๋ยวคุณดู
เออกูยังไม่ได้แชร์จอเลย
ไม่มีจอ
แชร์เลย
ดูได้แต่ไลฟ์กูบินแน่ๆ
ดีเลย ดี ดีเลยอยู่นิดหน่อยดีเลยอยู่นิดหน่อยกูดูอยู่
ให้มันกระตุกป่ะเดี๋ยวรู้แค่นี้แหละ อะไร delay ไม่เท่าไหร่หรอกปล่อยมัน delay ไปกูกลัวมันจะกระตุกเนี่ย
โอ้ ตกกระตุก
ทุกจัดเนี่ยต้องเติมตังค์เลยเนี่ยมันถึงจะไม่ตก ว่าไม่ต้องไปไลฟ์ใน โอ บี เอส นะเลยยัง ต้องรอรอบหน้าแล้วกัน
มันกระตุกเด็กเลย